กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้านาอา สิมาแอบเบิ่งอันหมักทุเรียนฝังไว้พี่น้อง ฝังไว้อยู่นี่หดน้ำมัน ให้มันชุ่มๆไปก่อน แล้วก็สิแอบเบิ่งว่ามันเกิดบ่พี่น้องมื้อวันก่อนเอาหมักทุเรียนมากินนะพี่น้อง มากินแล้วก็ สิแคะเบิ่ง มีบ่อยู่ไสบัดนี้ ว่าแม่นหาเห็ดพุ่นนี่ บ่ได้ปักไม้ไว้ ฮ่านี่ พ่อเลยพี่น้องนี่ทางพี่ นี่ นี่แน่พี่น้อง อืม นี่ นี่แน่ นี่ค่ะ นี่นี่นี่พี่น้อง อืม พี่น้องนี่ นี่ นี่แน่ ปลูกฝังไว้อยู่ในสี่เม็ดพี่น้อง เอาน้ำหดก่อน นี่แน่พี่น้อง อืม ขึ้นมาแล้ว อืม นี่ สี่เม็ดอยู่ใส่อีก สามเม็ด ห้านี่เม็ดหนึ่งพี่น้อง นี่แน่ กำลังขึ้นมาประมาณนี้ ฝังไว้ก่อน ตัวนี้จะเป็นรากเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้จะเป็นรากมันบ่แม่นต้นมันเด้อพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นรากมัน รากมันต้องอยู่ตรงสี่นะพี่น้อง อืม รากมันต้องอยู่ตรงสี่ ฝังไว้หมองเก่ามันพี่น้อง อืม เนี่ยมองนี่ ตัวใดอีกพี่น้อง ลองขุดเบิ่งก่อน ได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง กบไปคือเก่าพี่น้อง ฝังไว้อยู่ในนี่สี่สี่เม็ดเห็นเม็ดเดียว โอ้เห็นสองเม็ดเอง โอ้นี่บ่ เด้พี่น้อง นี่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  นี่พี่น้อง โอ้เลิกไปเลิกไป เลิกไปพี่น้อง อืม ตัวนี้เลิกไป จะขึ้นมาก่อน อืม อืม อืมพี่น้องนี่ เลิกไป โอ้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  หลอดบ่น้อหลอดบ่น้อ อืมพี่น้อง ตัวนี้พี่น้อง สิหดน้ำหลายกระยันมันเน่าบ่หดเลยนี่เพราะว่าเม็ดมันดำเลยพี่น้อง เม็ดมันดำเขาก็บ่จะบ่อันนั้นมันแล้วมันเป็นไปตามธรรมชาติมันพี่น้อง อืม นี่ ปลูกเม็ดทุเรียน นี่พี่น้องนี่ อืม ปลูกไว้ก่อนแล้วก็หาจังเอามาทาบเอาพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีต้นมักทุเรียนสิมาเว้าพี่น้องฟังซื้อมาเลยสิมาทาบ โอ้บ่กล้าบ่กล้าแล้วพี่น้องบ่กล้ารดน้ำแล้วเพราะว่าเม็ดมันดำ เม็ดมันดำพี่น้องก็เลยบ่กล้ารดน้ำล่ะ ฝังมันไว้จังซี่ก่อนพี่น้อง ถ้ามันเกิดจังซี่มันรอดอยู่หรอกสามเม็ดเนาะอยู่นี่ เห็นสามสามกับสาม ปลูกไว้สี่ เห็นสาม อีกเม็ดหนึ่งอยู่ใส่ละมัน สามกับสาม เห็นสามกับสาม เอาไว้ก่อน บ่กล้าบ่กล้ารดน้ำแล้วน้ำมันหลายโพดมันสิเน่า อืม หดออกมาห่างๆเอา เพื่อน้ำมันจะได้ซึมเข้าไป อืม นี่แป๊บนึง ไปสิพาไปเบิ่งอันต้นอันนั้นอีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นอะโวคาโดอะโวคาโดเด้อค่ะน้องพี่น้อง อะโวคาโดปลูกมิดมันพี่น้องบ่ทันเห็นขึ้นมา เลยสิขุดเบิ่งพี่น้อง คุยเบิ่งก่อน เป็นจังได เดี๋ยวเราสิคุยเบิ่งพี่น้อง อยู่จังไดน้อ อะโวคาโดปลูกมิด นี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว อืม จริงๆครับมันปลูกจังซี่เฮาบ่ต้องไปเลื่อนไปหยังมันเพราะเฮากะว่าเฮาสิปลูกนี่แล้วเฮาก็ปลูกไปเลยนะพี่น้อง แต่อะโวคาโดนี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง แม่นบ่ล่ะนี่ เฮ้ยแม่นแม่นแม่นพี่น้อง นี่นี่นี่กำลังขึ้นคือกัน นี่ นี่นี่กำลังออกหากมัน นี่เด้ อืม เออตัวนี้ยังบ่ทันได้มีหากพี่น้อง อืม เออกำลังจะแตกกำลังจะแตก กำลังจะแตกหาก รดน้ำก่อน อืม ยังบ่ทันได้แตกหากเด้ นี่พี่น้อง เออ อันนี้ก็ สองอาทิตย์เด้พี่น้อง อืม อืม ฝังไว้ที่เดิมนี่ล่ะ เอาบ่ต้องฝังลึกเพราะว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะบ่บ่ค่อยลงลึกหรอกพี่น้อง บ่ค่อยอันหากมันจะลงไปเองมันจะบ่ค่อยอันนั้นหรอก เอาแบบลอยๆไว้ให้มันแบบธรรมชาติของเขาอะนะพี่น้อง เอาดินกบไว้หน่อยๆเบาๆกำลังกำลังอาทิตย์หน้าจะมาเบิ่งพี่น้อง แดดเปรี้ยงเปรี้ยง อันนี้ อันนี้ไม้ไว้พี่น้อง ไม้ไม้มันไว้ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง สิพาไปเบิ่งต้นหมักทุเรียน หลังจาก พาเบิ่งมิดหมักทุเรียนแล้วที่ปลูกเพาะไว้พี่น้อง เพื่อจะให้ มันใหญ่ขึ้นมาแล้วเราเอา ทุเรียนพันธุ์ดีที่ได้ซื้อมาทาบนะพี่น้อง เพาะไว้ก่อนนะพี่น้อง อันนี้ซื้อมาวันก่อนตากแดดครบแล้วสามแดดพี่น้อง มื้อนี้สิเอาไปทาบ เอาไปทาบอันต้นที่ปลูกมิดไว้ปีที่แล้วในต้นกล้วยนะพี่น้อง แต่ว่า สิให้เบิ่งความแตกต่าง มันบ่ได้แตกต่างกันเท่าใดดอกพี่น้อง แต่ว่า อ่าเลือกบ่เป็นเพราะว่าอันตอนที่ซื้อเขาว่าจังใดก็ว่าจังสั่นเนาะพี่น้องเขาบอกว่าพันธุ์ดีก็คือ ตัวนี้เขาเขียนไว้เด้อค่ะเนาะ เขียนว่าจังใดพี่น้องเมาซังคิงเนาะพี่น้อง อันนี้เขาเขียนว่าไว้ก้านยาวพี่น้อง ก้านยาว บัดนี้เมาสังคิงกับก้านยาวบางทีละพี่น้องสองต้นอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ ต้นละเจ็ดสิบบาท เวลาถามเขาก็สิเอายอดมันนี่ไปเสียบกับอันทุเรียนพันธุ์ที่เขาปลูกเม็ดนะพี่น้อง นี่ นี่เมาสังคิงต้นนี่ นี่ทุเรียนอัน ทุเรียนอันนี่นี่ทุเรียนทุเรียน ก้านยาว นี่เมาสังคิง นี่ มันบ่ได้ต่างกันเลยเด้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน อืม มือสั่นเนาะ บ่ได้มีความแตกต่างกันเท่าใดเลยพี่น้องใบคือกันเป๊กเลยพี่น้อง ใบอันยาวๆนะพี่น้อง นี่ ซื้อมาที่จะเอาไปทาบในต้น ทุเรียนปลูกเม็ดเมื่อปีที่แล้วในต้นกล้วยพี่น้องเปลี่ยนยอด ยอดเมาสังคิงกับยอดทุเรียน ก้านยาวพี่น้อง ทุเรียนมันก็มีหลายสายพันธุ์แต่ว่าซื้อมามันคล้ายๆกันบ่ฮู้ว่าเขาหลอกขายบ่พี่น้องแต่ว่าอันคือเราอยากปลูกเนาะก็ปลูกวิธีนี้วิธีที่ เอามาทาบที่เราปลูกเม็ดมันลงไปก่อนแล้วจั่งมาทาบทีหลังพี่น้อง คือเม็ดเขามันชินนะพี่น้อง อ่ามันชินในดินที่เขาสัมผัสตั้งแต่มื้อเกิดมาพี่น้อง เพราะว่าอันธรรมชาติเนาะพี่น้องธรรมธรรมชาติที่เกิดมากับ เอ่อต้นกำเนิดของเขานะพี่น้องเกิดมาเขาก็พ้อดินเลยพี่น้องรากของเขาก็บ่ถูกทำลายเนาะพี่น้องเอายอดตัวนี้ไปทาบกับทุเรียน ที่อ่า ปลูกเม็ดไว้ปีที่แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิทาบอันนี้ล่ะพี่น้องทาบเมาสังคิงก่อนพี่น้อง อัน มักทุเรียนนี่ ถ้าสังเกตเบิ่งพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดลักษณะนั้น ลักษณะที่มาทาบยอดมัน มันจะบ่มีแมงไหม้มาเจาะเลยเพราะว่าทาบติดไปสองต้นพี่น้องสองต้นนี่ก็ เอ่อบ่ค่อยได้ใส่ ปุ๋ยใส่หยังมันมันก็แบบใหญ่ตามธรรมชาติเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดผลกระทบของรากมันตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ลงดินนะพี่น้อง เพียงแต่เฮาเอายอดตัวนี้ ไปเปลี่ยนเท่านั้นก่อนที่เฮาจะเปลี่ยนเฮาก็ กรีดหม้องนี้นิดนึงนิดเดียวพี่น้องกรีดหม้องนี้แล้วก็กรีด โตที่ เป็นทุเรียนปลูกเม็ด แล้วก็มัดติดกันแล้วก็เอา เชือกฟางเชือกหยังมัดให้แน่นพี่น้องสี่สิบห้ามื้อมันก็ติดแล้วสินะก็ถือว่าเฮาลงทุนเจ็ดสิบบาทเฮาก็ได้มักทุเรียนยอดใหม่สินะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็มื้อนี้ก็ประมาณนี้สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งผลงานพี่น้องก็บ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องคุณแม่ลูกสี่ก็อยู่ในสวนสามสิบไร่ปลูกสารพัดพันธุ์ไม้ ก็ คลิปนี้สิยาวไปจักหน่อยพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ